น้องพอลลูกชายปูมัณฑนาโตเป็นหนุ่มแล้ว เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงที่มักจะมีผลงานในวงการออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่เสมอสำหรับปูมัณฑนาที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง จากประกวดเวที Miss Thailand World ในปี 2540 เข้ารอบ10คนสุดท้าย ต่อมาได้เข้าประกวดเวทีนางสาวไทยปี 2541 ได้ตำแหน่งรองอันดับ 2 กับตำแหน่งขวัญใจช่างภาพ จากนั้นก็ได้เซ็นสัญญากับทางช่อง 7 และก็มีผลงานละครอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทางด้านชีวิตครอบครัวนั้นปูได้แต่งงานกับภักดีหาญหิมะทองคำรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตสมาชิกสภากรุงเทพเขตวังทองหลางและยังเป็นอดีตนักแสดงช่อง 7 ที่มีลูกมาเป็นโซ่ทองคล้องใจถึง 7 คนด้วยกัน นั่นก็คือน้องเพียส น้องเพิร์ลและน้องพอล ที่ใช้แววความสวยหล่อเหมือนกับพ่อแม่มาแบบเป๊ะๆ แถมสาวปูเองก็ยังเป็นคุณแม่ลูกสามที่สวยเป๊ะไม่เปลี่ยนด้วยละค่ะ ล่าสุดคุณแม่ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลูกชายน้องพอลเนื่องในวันเกิด พร้อมลงแคปชั่นอวยพรลูกชายด้วยว่า สุขสันต์วันเกิดน้องพอลลูกชายคนเล็กของคุณแม่นะครับ มีความสุขมากๆ รักมากๆนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีคลิปที่ครอบครัวนั้นพาน้องพอไปทานอาหารนอกบ้าน และเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกสาวที่ร้านอาหาร ถึงแม้ว่าคลิปนี้น้องพอจะใส่แมสแต่ความหล่อของน้องพอนั้นก็ทะลุแมสออกมาแล้วล่ะค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าลูกชายแม่ปูนั้นฉายแววความหล่อขึ้นทุกวัน แถมยังได้ความเป็นฝรั่งมาจากคุณพ่ออีกด้วย โตเป็นหนุ่มแล้วคุณแม่ต้องห่วงมากๆแน่เลย